ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลาน โอ้ ขออภัยครับผม หมูป่า นี่ครับพี่น้อง มาแปลกแท้มื้อนี้ แปลกแต่จริง ขวดน้ำพี่น้องครับ บ่ธรรมดาเด้ บ่าวมัสพาเพลิน นี่ <laughs> มากับน้ำแร่กันเลย คักขนาดเลย ไปอยู่บ้านกินน้ำห้าขวด <laughs> มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หลักฐานเห็นๆ สวัสดีงามๆ ครับพี่น้องครับผม สวยเพศแล้ว มาละจวดจ้าดเลย บอกไปนำ บวกไปนำ สุกเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตอน โอ้ นี่ใส่กระเทียมหลายแล้ว เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม กลมกล่อมพี่น้องครับ รสชาติของสุก <coughs> นะครับ หอม กลิ่นใบตอง กินส้ม พี่น้องครับ ผักอีหยังบุ คล้ายๆสลัด สลัดกลายพันธุ์ แซ่บ ยังนำไม้บ่ปีกล้วย ผมว่าสิบ่เผ็ดพี่น้องครับ เห็นหน่วยขาวๆนี่โอ้ คัก อยากกลืนยากจักหน่อยพี่น้องครับ เอา คือจังสิหนาวเลยพี่น้องครับ อากาศ ลมว่อยๆ นึ่งส้มสุก อ๋อ ครั้งแรกเด้อพี่น้องครับนี่ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม ผักกะแพงเด้อพี่น้องนี่ 25 บาท มันมัดใส่ถุงมา มีกะบ่มีดอก อย่างละ 10 บาท มีก็ได้น้อย เพิ่นก็บ่เฮ็ดใส่ นี่ก็เริ่มต้น 20 พริก สายพันธุ์กะเหรี่ยง สุกแล้วสีแดงงาม บ่ฉิว มันคิดเงินผิดบ่ 65 บาท 20 40 50 60 65 บาท เออ แม่นละ แตงสองหน่วย หน่วย 10 บาทพี่น้อง พริกก็ 20 บ่เป็นตาเอาถิ่มเด้พี่น้องครับ เป็นเงินเบิด เงินกรุงเทพฯ ปีละ 5 บาท ไปอยู่ตลาดนัดบ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้อยู่ข้างบ้านเขา กล้วยสวน พี่น้องครับ สักคำสองคำเนี่ย กินผักกับหลายกับบ่แซ่บเด้อ เกี่ยวกับห่อส้มนี่ คำนี้ไง ผมย่านบ่สุก ผมเลยบีบีบีออกพี่น้องครับ ก็เลยเป็นตอนคลอแคแลเนาะ ขออภัยหลายๆ ครับ คำยังไง หอมกระเทียม หมักใส่เนื้อให้มันเข้ากันไหมพี่น้องเนาะ บ่คาว ผักเล็มคือแซ่บคักเถอะล่ะ หอมส้ม หมุนป่าหมุนดงกันมาเนี่ย โอ้ คักอีหลี มีแฮงท้องพี่น้องครับ กินสุกพร้อมแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม ที่ให้การสนับสนุนเนาะ บ่าวมาดพาเพลินครับผม ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเด้อ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ผิดพลาดแนวไหนขอโทษขออภัยครับผม แซ่บคักมื้อนี้ แต่ว่าผักยังหลายครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับผม พ้อกันคราวหน้า หรือว่าคลิปหน้า